สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะแนะนำการอัปโหลดข้อมูลนะคะจากคอมพิวเตอร์นะคะ ลงกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ DADI รุ่น DTM 152 ค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะทำการสร้างค่าพิกัดมาก่อนนะคะ โดยที่เราจะ เข้าที่โปรแกรม Excel นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น pattern รูปแบบการสร้างค่าพิกัดนะคะ โดยช่องแรกจะเป็น name นะคะ หรือว่าชื่อจุด ช่องที่2นะคะ จะเป็นโค้ด ในส่วนของโค้ดนะคะ ถ้าเราไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ต้องเว้นไว้นะคะ ค่ะ ช่องที่3จะเป็นค่าพิกัด e ค่ะ ช่องที่4จะเป็นค่าพิกัด n ส่วนช่องสุดท้ายนะคะ จะเป็นค่าพิกัด z นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราสร้างค่าพิกัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปที่ไฟล์ค่ะ จากนั้นเลือก Save As หรือว่าบันทึกเป็นนะคะ ค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์งานของเรานะคะ จากนั้นตรงช่องนามสกุลนะคะ ให้เลือกเป็น csv, ตัวนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเมื่อเรา ตั้งชื่อไฟล์เสร็จแล้ว เปลี่ยนนามสกุลเรียบร้อยแล้วนะคะ เลือกที่จัดเก็บแล้ว เราก็กด Save ค่ะ อันนี้ก็คือเราได้ทำการสร้างไว้ก่อนไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปที่โปรแกรม Notepad นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะทำการแปลงไฟล์ให้ ตัวกล้องตัวโปรแกรมของกล้องนะคะ สามารถอ่าน ค่าได้นะคะ เมื่อเปิด Notepad มาแล้วนะคะ ไปที่ไฟล์ค่ะ เลือก Open ค่ะ แล้วก็ตรงช่องด้านขวามือตรงนี้นะคะ ให้เลือกเป็น All File นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นตัวไฟล์งานของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์งานเรานะคะ แล้วกด Open ค่ะ เราก็จะได้รูปแบบออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการแปลงไฟล์ค่ะโดยไปที่ไฟล์เลือก Save As นะคะ แล้วก็ ตรงช่อง file name นะคะ ให้พิมพ์คำว่า ให้พิมพ์ dot นะคะ แล้วก็ dat ต่อหลังชื่อไฟล์งานได้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็กด Save ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะมีไฟล์งานไว้อยู่แล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะไปที่โปรแกรม ComE ค่ะ จะเป็นโปรแกรมสำหรับกล้อง DADI ทุกรุ่นนะคะ ค่ะ แล้วก็ตรง Series Select ตัวนี้นะคะ ให้เลือกเป็น N Series ค่ะ แล้วก็ Coordinate From ให้เลือกเป็น NEZ ค่ะ จากนั้นกดโอเค แล้วก็เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เราไปที่ไฟล์ค่ะ เลือก Open นะคะ ตรงช่องด้านขวามือตัวนี้นะคะ ให้เลือกเป็นนามสกุล south.dat ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์นามสกุลที่กล้องสามารถอ่านได้นะคะ แล้วก็เลือกไฟล์งานของเราค่ะ กด Open ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์งานนะคะ ก็คือจะเป็น ชื่อจุดโค้ดนะคะ แล้วก็ MEZ นะคะ ค่ะ จากนั้นก็ไปที่ Connect ค่ะ Set นะคะ แล้วก็เลือก COM Port นะคะ เลือกเป็น COM 3ค่ะ แล้วก็ส่วนวิธีเช็คพอร์ต COM นะคะ ให้เราคลิกขวาที่ This PC ตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือก Manage นะคะ หรือการจัดการ แล้วก็เลือก Device Manager ค่ะ แล้วก็มาที่ Port COM and LPT ตัวนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพอร์ต COM ของเรานะคะ ก็จะเป็น COM 3ค่ะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ เลือก Port Setting ค่ะ แล้วก็ตั้งค่าตัวนี้นะคะ Baud rate ตัวนี้ให้เป็น 1,200 นะคะ ซึ่งมันจะตรงกับตัวโปรแกรมของกล้องนะคะ ค่ะ เมื่อเราเช็คเรียบร้อยแล้ว เลือกพอร์ต COM เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดโอเคค่ะ แล้วก็เลือก Connect อีกครั้งหนึ่งค่ะ เลือก Coordinate นี้เราก็จะทำการส่งไปที่ตัวกล้องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอกล้องกันค่ะ
ค่ะมาที่หน้าจอกล้องนะคะ เราจะกดเข้าที่เมนูค่ะ เลือก F3 นะคะ Memory Manage ค่ะ แล้วกด F4 เปลี่ยนหน้าลงมาค่ะ กดเข้าที่ F2 นะคะ Communication ค่ะ ค่ะ เราจะทำการรับข้อมูลเข้านะคะ เราก็เลือก F2 ค่ะ Receive Data นะคะ หน้านี้นะคะก็ให้เราตั้งชื่อไฟล์งานนะคะ เป็นชื่อ CD นะคะ จากนั้นกด F4 Enter ค่ะ ค่ะ แล้วก็ Enter ค่ะ
ที่หน้าจอนะคะให้กด Send ค่ะ ค่ะ ข้อมูลก็กำลังถูกส่งออกไปยังตัวกล้องนะคะ
ค่ะ ทีนี้ในส่วนของหน้าจอกล้องนะคะ เราจะกด ESC ออกมาก่อนนะคะ อันนี้เราจะทำการเช็คไฟล์ข้อมูลที่เราโหลดเข้ามานะคะ กด F4 เปลี่ยนหน้ากลับมาหน้า 1 ตัวนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าที่ F1 ค่ะ File Manage and Search Data ตัวนี้นะคะ กด F2 List นะคะ อันนี้เราก็จะทำการเลือกดู ไฟล์งานที่เรา ได้โหลดเข้ามานะคะ จะเป็นชื่อ CD ตัวนี้นะคะ แล้วก็กด F3 ค่ะ Search เราจะเรียกเป็นค่าพิกัดนะคะ กด F1 ค่ะ ค่ะ อันนี้เราจะกดที่ F1 ค่ะ เราจะเรียกดูตั้งแต่ค่าพิกัดจุดแรกนะคะ ก็จะเป็น BM ค่ะ แล้วก็เราสามารถกดปุ่มลูกศรลง มานะคะ เพื่อเช็คดูค่าพิกัดแต่ละจุดที่เราได้โหลดลงมาค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการอัปโหลดข้อมูลในเบื้องต้นนะคะ ค่ะสำหรับกล้อง Total Station ยี่ห้อ DADI รุ่น DTM 152M ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 53,000 บาทค่ะ ลูกค้าจะได้รับอุปกรณ์ครบชุดนะคะ จะเป็นขาตั้งกล้องขอบทองแบบนี้นะคะ 1 ตัว ปริซึมพร้อมฐาน 1 ชุด แล้วก็ปริซึมพร้อมโพล1 ชุดค่ะ สินค้ารับประกัน 1 ปีนะคะ ฟรี calibrate 2 ครั้งใน 1 ปีค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสินค้านะคะ สามารถ login เข้ามาชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองได้นะคะ และลูกค้าที่เข้ามาเลือกชมสินค้าที่ร้านนะคะ สามารถนำรถเข้าไปจอดในโรงแรมคามิโอแกรนด์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะที่ @ryi99 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ